Z ที วี
บริษัท นิสสัน มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด เผยโฉม นิสสัน นาวาร่าใหม่ เป็นที่แรกของโลกด้วยดีไซน์ใหม่ดุดัน เครื่องยนต์ดีเซลใหม่ สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีที่ดีที่สุดจัดเต็มทั้งความปลอดภัย ความสะดวกสบาย เพื่อให้ทุกการขับขี่เพลิดเพลินกว่าเดิม สร้างมาตรฐานใหม่ให้รถกระบะได้อย่างลงตัว
วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับของตัว Nissan Navara ใหม่ เป็นเกรดใหม่เลยนะฮะเราเรียกว่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยสี่ล้อเป็นรุ่นท็อปเลยของเรานะฮะจริงๆเรามีสำหรับท่านที่ไม่ต้องการ four wheel drive ก็มี Pro ทู เอ็กซ์ ด้วยเหมือนกันนะครับ หน้าตาดุดันมากด้วย grille ข้างหน้า แล้วก็ดูไฟข้างหน้าเนี่ยเราเรียกว่าเป็น Quad แอล อี ดี Headlamp เป็น สี่ อันต่อข้าง ที่เราเรียกว่าเป็น Ice Cube Design เขาเรียกว่าน้ำแข็งนะฮะข้างในเนี่ยเป็นเบาะที่จัดมาดีไซน์แบบเข้ากับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะดุดันสปอร์ตเรื่องของระบบเครื่องเสียง หรือจะเป็นเราเรียกว่า Nissan Connect นะฮะมีจัดให้ครบหมด หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Nissan Intelligent Mobility นะครับก็คือจัดให้เรื่องของ Active Safety หรือ Passive Safety รอบคันจัดให้เต็มหมดเลยครับ อันนี้คือไฮไลท์ของงานวันนี้นะครับผม วันนี้เป็นวันเปิดงาน เราก็จะเริ่มจัดกิจกรรมที่งานที่ Motor Expo งานหลัก และก็ช่วงนั้นก็คือช่วงต้นเดือนธันวาประมาณวันที่ สี่ เป็นต้นไปนะครับ เราคาดว่ารถจะถึงโชว์รูมก็อยากจะเชิญทุกท่านช่วงเวลานั้น ไม่ว่าจะมาที่ Motor Expo หรือว่าจะไปที่โชว์รูมทุกที่นะของ Nissan หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับมาทดลองขับได้
นิสสันนาวาร่าใหม่จะกลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่ล้ำสมัยที่สุด ถือเป็นอีกก้าวสำคัญภายใต้แผนยุทธศาสตร์นิสสัน Next และตอกย้ำความมุ่งมั่นของนิสสันที่ต้องการตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกคน